สวัสดีครับ ผมนายเดมอน ไม่เจอกันนานเลยครับ เพราะว่า Final Gear เนี่ยลาก Event มานานมาก วันนี้ก็มาอยู่กับข่าวใหม่ครับ นั่นก็คือ Event ที่ collab กับ Ghost in the Shell นะครับ มีอะไรบ้างก็มาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ Event มาเมื่อไหร่คำตอบนี้อย่างเร็วสุดก็คือ 24 กุมภานี้ครับ อย่างช้าก็ 3 มีนา ส่วนระยะเวลา Event นะครับประมาณครึ่งเดือน แล้วก็มี part เดียวจบเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นรู้ไว้ก่อนไม่เสียหาย ส่วนประเด็นมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับ ข้อแรกครับ มีแจกตัวละครฟรีระดับ SSR บาโต้นะครับ พร้อมหุ่นที่สามารถแลกได้จาก Event ข้อ 2 นะครับสำหรับภารกิจนี้แยกพลังงานมาอีกเช่นเคย ข้อ 3 เนื้อเรื่องแบ่งออกเป็นระดับปกติยากและก็ยากที่สุดพร้อมให้สู้บอสด้วย ซึ่งเมื่อผ่านแล้วนะครับสามารถ sweep ได้ แนะนำว่าให้เล่นระดับยากสุดนะครับ แล้วก็ไปด่านสุดท้ายเพื่อเอา drop นะครับ ข้อ 4 ครับ มีเนื้อเรื่องเสริมเพื่อเอาเหรียญอัพดาวตัวละครครับ ข้อ 5 มีบอสให้สู้ด้วย ซึ่งก็ต้องใช้ใบท้าสู้ตามเคย ข้อ 6 นะครับ มีของ drop 2 อย่าง ซึ่งแนะนำว่าหา drop ได้มากที่สุดที่ด่านสุดท้ายของระดับยากสุดครับ ข้อ 7 มีภารกิจประจำวันให้ทำเพื่อรับรางวัลต่างหาก ข้อ 8 ตัวละครที่มาจาก Event นะครับ จะให้โบนัส drop เพิ่มขึ้น เพราะงั้นได้บาโต้มาก็จับเอาเข้าทีมด้วยครับ ข้อ 9 ตัวละคร Event นะครับ ใช้ของอัปเกรดดาว แล้วก็ skill เป็นไอเทมเฉพาะ เพราะงั้นหมด Event ก็หาไม่ได้แล้วครับ สรุปสั้นๆก็ตามนี้ครับ ส่วนรูปแบบที่ออกมาก็คล้ายๆ Event ที่ผ่านมา โดยข้อสำคัญก็เหมือนเดิมก็คือของอัปเกรดตัวและ skill มีเฉพาะใน Event เท่านั้น พ้นไปก็หาไม่ได้แล้ว ส่วนเรื่องตู้กาชานะครับ มีมา 2 ตู้ก็คือตัวแรกตัวละครระดับ SSR โมโตโกะนะครับตำแหน่ง shooter ตู้ที่ 2 นะครับ ตัวละครระดับ SSR พูลินตำแหน่ง bomber มาพร้อมกัน 2 ตัวครับ ส่วนเรื่องของตัวละครเดี๋ยวมี preview ตามมาให้ครับ แล้วก็สำหรับ Event นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เอาจริงๆก็ผิดคาดเหมือนกันนะครับ คิดว่ามีนาจะได้เปิดตัว UR กันแล้ว แต่ก็ยังไม่มา มองในแง่ดีคือมีเวลาเก็บเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่ส่วนตัวตอนนี้ผมอยากได้คอนเทนต์เพิ่มมากกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรทำเลย แล้วก็เช่นเคยครับ ชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ